และนี่ก็คือรวมร้านอร่อยที่พิษณุโลกค่ะทุกคน หลายคนก็จะบอกว่าอาหารพิษณุโลกหวานพี่ยุ่นทำใจเดี๋ยวนี้ก่อนไป ปรากฏว่าเนี่ยร้านนี้เนี่ยเค็มอยู่เค็มอีกเค็มต่อทุกคนเขาปั้นอย่างนี้เลยอะเพราะมันยังเห็นแบบ texture การปั้นเป็นมืออยู่เลย เปรี้ยวแบบเปรี้ยวอะรสอย่างนี้เลยอะฟิวนี่ เค็มใสเปรี้ยวจากผักนิดนึง รสที่ชอบ คนแนะนำร้านนี้นี่มัน ถูกต้องควรค่าแก่การมาตำที่แท้ขอบคุณที่แนะนำค่ะ สวัสดีค่ะพิมกินแหลกค่ะ และตอนนี้ค่ะพิมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะทุกคนคะและใช่ค่ะวันนี้ค่ะ จะขอพาไปตะลุยกินของอร่อยรอบพิษณุโลกกันค่ะ แบบวันครึ่ง อยู่ได้แค่วันครึ่งทุกคนมีเวลาแค่นี้ แต่เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้เรากินกันบ้างค่ะ ไปค่ะ เริ่มออกสตาร์ทไปกินอาหารเช้ากันเลยจ้า และสำหรับมื้อเช้ามื้อแรกค่ะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากข้าวมันไก่พังกี่ค่ะทุกคนเพราะทุกคนบอกว่ามันอร่อยจริง ๆ แต่ต้องเป็นสาขาแรกที่สุดฉันก็แบบได้จัดไปค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ หลายคนบอกว่าเขาจะมีทั้งไก่พันธุ์ไก่ไทยเลย แต่ว่าไก่ไทยอาจจะแห้งนิดนึง แต่ว่าไก่พันธุ์ที่น่าจะชอบนะ แล้วก็พวกเครื่องในผัดพริกเขาคือที่สุด เธอน่าจะรักค่ะ ฉันก็แบบตายละ ไปค่ะ ไปกินข้าวมันไก่พังกี่กันจ้า ร้านนี้นะคะเขามีข้าวมันไก่2อันค่ะ คือข้าวมันไก่ไทยกับข้าวมันไก่พันธุ์มันก็สั่งมาอย่างละหนึ่งซึ่งข้าวมันไก่ไทยเนี่ย จานละ60ข้าวมันไก่พัน40ซึ่งทั้ง2ตัวดูเป็นไก่ที่ผอมนิดหนึ่งมีน่าเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมลูกเพจถึงบอกว่าพี่บิมอาจจะไม่ love มากเพราะมันดูผอมนั่นแหละมาชิมขอชิมไก่ไทยก่อน ข้าวเขาว่านุ่ม หอมและไม่มันคือมันเป็นข้าวมันที่เวลากวาดจานใช่ไหมไขมันมันไม่ได้ย้อยเป็นน้ำขนาดนั้นอะ ไม่มันไปนี่หว่าใช้คำนี้เม็ดร่วนออกจากกันแต่ไม่แห้งอร่อยหนุบหนับข้าวมันดีนะแล้วก็มีความเค็มหน่อยๆในข้าวค่ะส่วนไก่ไทยเนาะกล้ามเนื้อก็คือไก่ไทยกล้ามเนื้อแบบออกกำลังกายมาอย่างดีต้องใช้ฟันเคี้ยวในระยะเวลาเกิน1นาทีกว่ามันจะหมดคำเมื่อกี้กล้ามเนื้อเด้งมากก็ถือว่าเป็นข้าวมันไก่สไตล์สมัยก่อนที่คุ้นเคยกันนั่นแหละเพราะว่าอย่างตอนนี้กรุงเทพมันจะฮิตแบบซูวีนุ่มๆใช่ไหมอันนี้ก็จะมีแบบหนึ่งค่ะอันนี้จะเป็นแบบต้องใช้ฟันหน่อยแต่อร่อยไหมอร่อยแล้วเขาเหมือนให้มา2ส่วนส่วนที่เป็นอกกับส่วนที่เป็นน่องเมื่อกี้บิมกินน่องไปเดี๋ยวกินอกให้ ชิม เส้นอกชัดเจนมาก นุ่มแต่ขอนิดนึงอกอ่ะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนผอมไป คนฉันก็ต้องมาต่อที่น่องเหมือนเดิมมาค่ะขอกินกับน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่เค็มหวานทุกคนคือปกติอ่ะมันอาจจะเป็นหวานนำใช่ป่ะแต่นี่คือเค็มหวานพอๆกันแล้วก็หอมเต้าเจี้ยวเอ้ยน้ำจิ้มอร่อยอยู่ขอชิมเลือด เลือดนุ่มไม่แป้งอร่อยชอบเลือดแบบนี้มาค่ะไก่พันก็ให้มา2ส่วนเหมือนกันเนาะ ส่วนที่เรารัก กินละค่ะ เนื้อไก่เขามีความเค็มน้อยๆอยู่แล้วนะส่วนมันก็คือมันมาก อร่อยเจอกระดูกอ่อนแล้วกระดูกอ่อนกรุบๆดีนะไก่พันน่องคือนุ่มเลยใครไม่ชอบเคี้ยวสั่งไก่พันค่ะพวกไก่พันก็นุ่มไปอย่างเดียวไม่ฝืดคอเท่าไหร่แต่เขาให้มันเป็นแผ่นบางๆไก่พันอะ แต่นุ่มค่ะทุกคนก็ใครชอบกินอกก็สามารถสั่งได้เอาเป็นว่าใครชอบบริหารกรามไก่ไทยใครไม่ชอบบริหารกรามไก่พันค่ะ ต่อมาเครื่องในผัดพริกก็จะมีไส้เนาะชิมไส้ก่อน ไส้ออก หอมพริกไม่ค่อยเผ็ดแต่หอมพริกมากๆแล้วก็เค็มนัวแต่ไส้อ่อนจะต้องเคี้ยวนิดนึงอ่ะไม่ได้นุ่มมากแต่ก็ไม่ได้แข็งมากเกินไปค่ะใช้ฟันได้ ต่อมากึน กึนกรุบอร่อยกึนดีนะ กรอบมากต่อมาตับ ตับอร่อยตับหั่นชิ้นเล็กแต่ข้างในยังมีความครีมนิดนึงตับอร่อยจานนี้ดีแต่ว่าอาจจะติดมันไปนิดนึงแต่ว่าผัดไปอย่างดีอร่อยค่ะถ้าตับกระเทียมต้องอร่อยมากจริงด้วยอยากลองตับกระเทียมค่ะใครได้มาลองก็คอมเมนต์ด้านล่างได้ เผื่อรอบหน้าหนูมาลองบ้างตับอร่อยจริงอ่ะต่อมาก็คือน้องมะระผักกาดดองที่หลายคนบอกว่าพี่น่าจะรักเมนูนี้มากชิม เค็มใสเปรี้ยวจากผักนิดนึง อ่ะถูกต้องรสที่ชอบขอบคุณค่ะรสที่ชอบแล้วผักกาดดองเขายังกรอบอยู่เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมคะหนูกินให้รอบหนึ่งอ่ะ มากับมะระเนาะ ขอชิมมะระ มะระออกแนวนุ่มๆขมน้อยมากๆแทบจะไม่ขมต้มนี้อร่อยจริงอ่ะขอบคุณที่แนะนำนะแล้วคนแนะนำก็บอกเลยนะคะว่าต้องมาสาขาแรกเท่านั้นไม่ใช่คนเดียวนะทุกคนที่แนะนำบอกว่าต้องมาสาขาแรกเท่านั้นบิมก็เลยมานี่แหละทุกคนแล้วอร่อยจริงเหมาะสำหรับยามเช้าของหนู ดีและในซุปเขานะคะก็จะมีพวกเครื่องในไก่ใส่เข้าไปด้วยทั้งไส้ทั้งกลืนอะไรเงี้ยแล้วน่าจะมีหมูสับปะใส่เข้าไปด้วยดีมากยามเช้าคือถูกต้องร้านอื่นจะมีต้มเป็นแบบน้ำซุปไก่ใช่ไหมร้านนี้สั่งตัวนี้ได้ค่ะแนมไปอร่อยมาก และอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในร้านนี้แต่อยู่ตรงหน้าร้านนี้ก็คือหมูสเต๊ะไปเดินเล่นแล้วมันดูน่ากินนะ ชิม หอมเครื่องสเต๊ะหอมเลยแล้วก็หมูเป็นรสชาติเค็มอ่อนๆไม่แห้งคือมันอาจจะดูเหมือนจะแห้งทุกคนแต่ว่ามันมีความเด้งอยู่ในหมูแล้วก็อาจจะชิ้นบางนิดนึงแต่ว่ารสชาติดีแต่ชอบที่มันหอมเครื่องเทศนี่แหละหอมชัดมากๆแล้วตรงปลายก็จะมีชิ้นที่ติดมันกับไม่ติดมันแต่บิมเป็นคนบอกเขาเองว่าขอชิ้นที่ติดมัน มาขอจิ้มน้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มหวานเค็มแต่จุดเด่นคือเขาใส่เป็นถั่วสับหยาบเนาะแล้วพอเคี้ยวเจอถั่วที่มันสับหยาบมันก็จะกรุบกรับกรุบกรับอร่อยดีเอ้าตอนนี้ก็สั่งเพิ่มได้ทุกคนอร่อยมากถือเป็นมื้อเช้าที่เปิดได้ด้วยดีค่ะแต่มื้อเช้าจะไม่ได้มีแค่ร้านเดียวเราต้องรีบไปต่อก่อนที่อีกร้านหนึ่งคนจะเยอะค่ะเดี๋ยวรอหนูกินเสร็จก่อนนะเดี๋ยวรีบไปกันค่ะ มาค่ะและเมนูที่ทุกคนแนะนำให้บิมกินคือเกี๊ยมอีใช่ไหมซึ่งบิมมากับเพื่อนนะเพื่อนสั่งเกี๊ยมอีหมูสับธรรมดาไม่ใส่ผักเมนูเด็กมากแต่มันดูน่ากินมากแต่ของบิมสั่งเป็นหมูสับเครื่องในเดี๋ยวขอชิมตัวเกี๊ยมอีหมูสับเครื่องในก่อนค่ะซึ่งเกี๊ยมอีเขาจะเป็นตุ้มเล็กๆเนาะเหมือนหยดน้ำอ่ะ ซุปดีมากซุปมีความแบบใสแต่ไม่ใสมากมีมวลนิดนึงแล้วก็หอมกลิ่นหมูสับแล้วก็ เค็ม นัวอร่อยกินกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าเป็นอาหารที่เหมาะกับการกินตอนเมามากค่ะจริงๆเราแป้งเกี๊ยวหมี่เขามันจะแบบมีความเป็นแบบหนืดนิดหนึ่งดุ๋งๆอ่ะทุกคนมันไม่ได้เด้งมากแบบเยลลี่นะมันจะมีความหนืดๆของแป้งอยู่อร่อยดี หมูสับเป็นหมูสับไม่ติดมันเนื้อนุ่มๆต่อมาขอกินตัวไส้เป็นไส้ที่มีความครีมข้างในค่ะแล้วก็นุ่มไม่เหนียวเลยต่อมาชิมหัวใจสิ หัวใจหนุบหนับอร่อยกล้ามเนื้อหัวใจแน่นค่ะ ใดๆคิดว่าจุดเด่นเขานั่นแหละเชงแต่ว่ามีรสชาติไม่ต้องปรุง เหมาะสำหรับการกินยามเช้าที่สุดของที่สุดทุกคนมันได้หัวใจเขาอร่อยมากทำไงดีเขาให้มาประมาณ6ชิ้นให้เยอะมาก มันแบบกรุบกรับกรุบกรับ อร่อย ขอบคุณคนที่ป้ายยารสชาติถูกต้องถูกใจและระหว่างที่กินอยู่ค่ะทุกคนคุณทศก็ส่ง <laughs> IG มาบอกว่าเอ้ยพิษณุโลกโชคอำนวยเตี๋ยวเป็ดเขาอร่อยนะบะหมี่เขาทำเองฉันก็เลยว่าตายละสั่งเพิ่มเลยค่ะมาขอชิมหน่อยซิบะหมี่เป็ดแห้งจ้า มีความด่างนิดๆจริงๆแล้วก็เส้นนุ่มมากบะหมี่นุ่มนุ่มสุดๆหอมกระเทียมเจียวหอมน้ำมันเนาะแล้วก็รสชาติเป็นรสอ่อนๆค่ะต้องปรุงเพิ่มอันเนี้ยขอกินเลือด เจลลี่ ชิง เลือดอร่อยมากเลือดเป็ดคือรื่นคอเค็ม อร่อยให้เป็ดดีมากเลยอะทำไงอะได้มาแค่2ชิ้นเรามาชิมเนื้อเป็ดอ่ะ นี่เนื้อเป็ดแท้ก่อน เนื้อเป็ดนุ่มมีรสชาติในเนื้อแล้วก็หอมกลิ่นพะโล้ชัดมากเลยเนื้อเป็ดวิ่งนี้ตกใจอร่อยเนื้อเป็ดอร่อยจริง น้ำพะโล้เขาต้องดีทำไมหนูไม่สั่งน้ำใดๆคือถ้ามา2คนคนหนึ่งสั่งเกี๊ยมอีคนหนึ่งสั่งเป็ดสิอร่อยทั้งคู่จริงอ่ะแล้วตอนนี้พอจะเที่ยงคนเยอะมากฉะนั้นก็มาก่อนเที่ยงนิดนึงก็จะดีค่ะ ใดๆคือเดี๋ยวขอกินข้าวเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาร้านกาแฟกินกันจ้า และตอนนี้ค่ะเราเข้ามานั่งในร้านทรีตค่ะทุกคนค่ะเป็นร้านชาเนาะมีทั้งมัทฉะแล้วก็ชาใบซึ่งบีมสั่งเป็นชาใบเพราะว่ารู้สึกว่าร้อนๆอย่างนี้กินชาใบใสๆน่าจะดีและที่บีมสั่งมาเป็นตัวที่บีมยังไม่เคยกินน้องชื่อว่าโรกุยค่ะทุกคนค่ะไม่เคยกินเขาบอกโทนมาจาก floral หน่อยๆใช่ไหมเดี๋ยวมาลองกินกันได้ มาค่ะโรกุย ให้พูดง่ายๆบีมนึกถึงอาจจะพูดอย่างนี้ก็จะดูแย่ไม่เหมือนชาไหว้เจ้าแต่ว่าบีมชอบที่ว่ามันเข้มมันหอมแล้วก็มีความ smoke ชัดแล้วก็คือตัวโน้ตเขาจะบอกมาจาก floral เนาะซึ่งสำหรับบีมอะบีมจับเลยว่าอาจจะ floral อ่อนๆแต่ว่าบีมว่ามันแบบเข้มหอมแบบเข้มอะชอบเป็นชาจีนที่เข้มหอมกินง่ายสำหรับบิมแล้วก็ฝาดน้อยมากๆแต่หอมมากก็ถ้าใครเป็นสายชาก็ลองมากินที่นี่ได้ค่ะและนอกจากชาที่เราสั่งนะคะในร้านเขาก็มีชาแบบ cold brew แบบ light หน่อยให้กินฟรีด้วยทุกคนซึ่งวันนี้เขาทำเป็นตัวตงฟางเหมยเหรินซึ่งมันเอาจริงๆสัตว์จริงบิมชอบตงฟางเหมยเหรินก็เลยวันนี้ใช่ไหมทุกคนดู ตงฟางอร่อยทุกคนแม้ว่ามันจะใสใช่ไหมว่าเป็นชาฝีเข้าใจได้แต่ว่ากลิ่นอะขนาดใสอะกลิ่นน้องยังสวยมากๆเลยเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆชาน้ำหอมสำหรับบิมอะมันชอบมากกลิ่นมันแบบสวยคนสวยขาคือตงฟางเหมยเหรินค่ะทุกคนส่วนตัวก็เลยรู้สึกว่าชาร้านนี้คือชาดีก็สามารถมานั่งพักร้อนจิบน้ำชาได้ค่ะหนูชอบชาอร่อยจ้าต่อมาค่ะคุณเพื่อนสั่งกุ้ยเฟยจุดเด่นของกุ้ยเฟยตัวนี้คือจะน้ำผึ้งซึ่งเมื่อกี้ตอนชงเนาะเขาก็แอบเอาแบบชงเสร็จปั๊บทางร้านก็เอาใบเอาโถอะให้ดมซึ่งน้ำผึ้งขึ้นทุกคนหอม มา น้ำหอมเหมือนกันพูดน้ำหอมสำหรับบิมไม่ใช่เอาใบเป็น essence นะทุกคนเป็นกลิ่นของชาจริงๆแต่สำหรับบิมมันแค่แบบคือ feeling มันหอมจนคล้ายน้ำหอมอยากพูดคำนี้เพราะว่าจริงๆชาเนาะมันมีการแต่งกลิ่นหลายแบบทั้งจากชาจริงๆทั้งแบบเอาไปผสม essence อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเป็นกลิ่นชาจริงๆซึ่งหอมมากน้องกุ้ยเฟยจะมีความเป็นแบบก็ตามชื่อหรือเปล่าเป็นแบบคนสวยหอมกลิ่นแบบหวานๆผู้หญิงทัดผมแงะกินง่ายไม่ขมฝาดนิดเดียวถ้าเทียบชา2ตัวตัวแรกโรกุ้ยเนี่ยบิมรู้สึกถึงความเป็น character อาม่าอากงแต่ถ้าตัวที่2เหมือนอาหมวยเล็กประจำบ้านเงี้ยไม่รู้จะพูดยังไงมัน character เป็นอย่างนั้นนะทุกคน คนไทยพูดไปเรื่อยจริงๆคือฉันเอง ชอบค่ะอร่อยดีก็คือใครไม่ชอบ smoky มากก็แนะนำน้องกุ้ยเฟยอร่อย และตอนนี้พอพักร้อนเสร็จก็จะออกไปลุยต่อละค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ามีเวลาอยู่พิษณุโลกแค่1วันทุกคนก็เท่าที่ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้คนให้ร้านมาเยอะมากขอบคุณไว้ตรงนี้แต่ว่าเท่าที่หนูไหวตอนนี้หนูไปต่อละค่ะและสำหรับอาหารเที่ยงของเราก็อยากจะมาลองร้านโด่งดังของพิษณุโลกค่ะนั่นก็คือเช้งเจ๊โชคจ้าเขาว่าปลาอร่อยมากและหนูชอบกินปลาเห็นว่าในรูปปลาทอดสีเหลืองอร่ามขอมาซิมเบิงค่ะไปค่ะเข้าไปในร้านกันค่ะ และร้านเจโชคค่ะทุกคนคะดังเรื่องราคาดี ซึ่งตอนสั่งก็ถามน้องก็เลยว่าเอาราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยต้มยำ1หม้อหม้อเล็ก150 บาทราคาดีจริงอ่ะแล้วพอมาตกใจเพราะว่าให้ปลาดูเยอะแล้วก็แบบดูเห็นเยอะดูแบบอิ่มหนำสำราญในราคา150อย่างนี้ดีกว่าแล้วต่อมาทอดมันกุ้งเขาบอกว่าทอดมันกุ้งเขาเนี่ยไม่ผสมแป้งเป็นกุ้งล้วนแล้วมันมา4แผ่นราคาประมาณ180น่ากินมากขอชิมตัวทอดมันกุ้งก่อนละกันนะต้องรองท้องไม่งั้นเดี๋ยวสายกรดไหลย้อนจะไหลนะจ๊ะ นี่ แป้งข้างนอกบางๆกรอบๆรสชาตินะคะจะออกเป็นเค็มอ่อนๆเท่านั้นเลยก็ไม่รสจัดอะไรสามารถจิ้มกับตัวบวยกอหรือน้ำจิ้มบวยเพิ่มได้อร่อยค่ะแล้วก็ตัวทอดมันกุ้งนะคะเขาจะเป็นกุ้งคล้ายๆกุ้งที่ยีมาแบบไม่ได้มีต่อนแยกนะเป็นเนื้อเนียนๆแล้วก็เด้งๆทุกคนหอมกุ้ง อร่อย ต่อมาต้มยำปลากดค่ะทุกคนค่ะซึ่งเมื่อกี้ตอนอินเสิร์ตปลาดูดีมากดูนะไขมันใต้ผิวหนังไม่ได้มันไปด้วยกินแล้วนะคะ รสชาติเป็นเค็มอมเปรี้ยวหน่อยๆใดๆคือปลากดสดจริงหนังเด้งเนื้อแน่นค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ไขมันไม่มากเกินไปไม่คาวอร่อยแล้วก็เผ็ดพริกแซ่บดีละที่กินจานต่อจากทอดมันไม่งั้น น่าจะแซ่บไปสำหรับชาวกรด กินเห็ดก่อน ในแกงก็จะมีเห็ดหลายชนิดอยู่ค่ะมีทั้งเห็ดนางฟ้าเห็ดชิเมจินี่แล้วก็ตัวต้มยำนะคะก็จะมีผสมทั้งพริกแห้งพริกสดพริกสดก็คือทุบเลยเผ็ดสะใจอร่อยและจานสุดท้ายค่ะเป็นจานที่โด่งดังของที่นี่ที่อยากมากินก็คือปลาขาวทอดราดน้ำปลาปลาขาวมา2ชิ้นใหญ่เลยขอซิมเบิง ทุกคนอาจจะด้วยลักษณะเนื้อปลาขาวตรงข้างบนเนาะมันเป็นแนวเนื้อแบบเนื้อแน่นๆซุยๆฟูๆอ่ะเมื่อกี้สำหรับบีมก็เลยค่อนข้างฝืดคอไปนิดนึงแต่คำที่2เมื่อกี้ที่กินแล้วกรี๊ดมากๆคือส่วนนี้ชิง เฮ้ยตรงนี้ต้องติดปีกข้างบนอะที่มันมันๆอะอร่อยมากโคตรอร่อยคือมันไม่คาวเลยด้วยแบบไม่มีกลิ่นแบบไม่มีกลิ่นปลาน้ำจืดบางทีที่มันจะมีทุกคนนึกออกไหมอันนี้คือเนื้อแบบติดไขมันเนื้อนุ่มเด้งอร่อยตรงเมื่อกี้ดีมากแล้วก็มาร้อนๆที่ถูกต้องราดน้ำปลาพริกคือใช่ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ราดได้ค่ะก็จะเพิ่มความเผ็ดเติมหวานหน่อยๆให้เนื้อปลาได้เหมือนกัน ใดๆคือตรงพุงดีที่สุดควรสั่งแต่ส่วนด้านบนให้คนกินคลีนกินเรากินตรงด้านพุงกันทุกคนมันอร่อยมาก และร้านต่อมาค่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปเจอกับคนคนหนึ่งที่เข้ามาที่นี่กับดิฉันค่ะเพราะว่าเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ นางมาที่นี่เพื่ออะไรคะเพื่อมากระรองกล้วยตากค่ะทุกคนค่ะนางบอกว่าถ้าจะมาถึงพิษโลกแล้วยังไงก็ต้องได้กินซูริซึ่งตอนนี้นะคะซูริเขาจะออกเป็นตัวแบบคล้ายๆตัวดังของแต่ละจังหวัดเนาะที่แบบมีเฉพาะสาขานั้นๆอย่างพิษณุโลกเนี่ยก็จะเป็นตัวมาการองไส้กล้วยตากค่ะเป็นกล้วยช็อกโกแลตค่ะทุกคนค่ะอยู่ที่เซ็นทรัลพิษณุโลกค่ะขอซิมเบิงถ้าใครเป็นสายมาการองลาดูเล่หรือว่าตัวปีแอร์บิมมาสำหรับบิมมาซูริอาจจะแบบไม่ได้มาการองจ๋าขนาดนั้นมันมีความฟิวชั่นอะเป็นแบบบัตเตอร์ครีมอะไรอย่างงี้แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยค่ะ ชิมแล้วนะคะ กล้วยตากจริง คือด้วยความที่ข้างบนเขาท็อปปิ้งด้วยกล้วยตากเนาะพอมาแตะตรงเนี้ยมันจะพอดีกับจมูกเราแล้วมันก็จะหอมกลิ่นกล้วยตากทุกคนแล้วก็กินเข้าไปอ่ะก็จะเป็นช็อกโกแลตกล้วยตากจริงๆอ่ะกลิ่นแบบกล้วยตากแบบกล้วยตากกล้วยตากอร่อยไหมอร่อยดีชอบนะแล้วก็ฝานุ่มค่ะอร่อยดีใช้ได้เลยแล้วก็ตัวช็อกโกแลตก็เป็นหวานแต่ก็ไม่ได้เจี๊ยบมากๆแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยในกล้วยตากดีคุ้มค่าที่ขับมาแล้วค่ะคุณพี่นุคะ <laughs> ถือว่าขับมาไกลเพื่อมากระรองเห็นว่าหาดใหญ่เขามีรสนี่เลยนะไก่ทอดอยากลองกินมากเดี๋ยวว่าไปหาดใหญ่ไปลองค่ะแต่ถ้าเกิดใครมาพิษณุโลกก็มาแวะกินมากระรองกล้วยตากได้อร่อยจริงจ้า confirm ทุกคนข้างในบัตเตอร์ครีมเขาก็มีกล้วยเนาะมีหน้ามันก็เลยเป็นแบบช็อกโกแลตกล้วยกล้วยอ่ะเพราะข้างในเขาก็มีกล้วยตากอยู่หลายๆชิ้นอยู่เด้อกินแล้วมันเข้ากันค่ะทุกคนคะอร่อย และพอแดดล่มลมตกค่ะเราก็จะพามากินหนึ่งขนมหวานที่ทุกคนบอกมันดังมากๆที่พิษณุโลกนั่นนะคือทับทิมกรอบสามหนุ่มค่ะทุกคนค่ะและตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะคะทุกคนค่ะ pre dinner ของเราก็จะเป็นทับทิมกรอบค่ะทุกคน let's go ค่ะอยากกินมะพร้าวกะทิมากๆ และมาถึงร้านทับทิมกรอบเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ซึ่งร้านเขานะคะมีหลายเมนู อย่างธรรมดาเนี่ย30 บาทเนาะเขาบอกจะได้เครื่อง 5 อย่าง แต่ว่าบิมมาเพิ่มมะพร้าวกะทิ 10 บาท เพิ่มลอนตาลอีก10 บาทใช่ไหม แล้วบิมก็เพิ่มตัวไอศครีมด้วย เขาบอกไอศครีมเขาจริงๆมีทั้งขายแบบแห้งกับแบบน้ำก็ถามว่าแบบแห้งคืออะไรแบบน้ำคืออะไร เขาบอกว่าแบบแห้งก็คือกินกับเครื่อง แบบน้ำคือราดน้ำกะทิมันก็เลยบอกโอเคงั้น แล้วมันมีไหมแบบที่เอาไอติมกะทิอะโปะลงไปแบบในตัวสลิมเขาบอกมี ก็เลยเนี่ยอ่ะเอาเป็นทุกอย่างรวมแล้วก็ เพิ่มไอติมกะทิโปะเข้าไปด้วยค่ะ มาชิมขอชิมทับทิมกรอบก่อนเนาะ ทับทิมกรอบหอมแห้วแล้วก็มีความเค็มหน่อยๆในแห้วไหมอร่อยทับทิมกรอบอร่อยต่อมา มะพร้าวกะทิ มะพร้าวกะทิเนื้อนุ่มค่ะอร่อยไม่แข็งด้วยแบบบางเจ้ามันจะแข็งมากๆใช่ไหมนี่คือฟูเลยอะมันต่อมาขอชิมตัวไอติมกะทิก่อนที่มันจะละลาย ไอติมกะทิมันมากมันมากๆมากๆเฮ้ยอร่อยเอ้ามีหน้าดังเข้าใจแล้วไอติมกะทิเขามันเลยอะแต่อันเนี้ยมันหวานนิดนึงพอปิ๊มอะเอาไปรวมกับน้ำข้างในถูกปะถ้ากินแยกเล่นๆบิว่ามันไม่หวานขนาดนั้นมั้งไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ปากหนูหวานทั้งหมดไปแล้วค่ะแต่ไอติมกะทิมันมากอร่อยต่อมาลอนตาล ลอนตาลดอกแนวเนื้อกรอบๆหอมน้ำตาลที่เชื่อมใดๆคือทับทิมกรอบเขาอร่อยจริงๆทุกคนมันมีความอย่างที่บอกไปพอเนื้อมันแบบมันไม่หวานใช่ป่ะแล้วข้างนอกมันเป็นแป้งมันอะแป้งมันก็จะดุ๋งๆอะอร่อยรู้สึกว่ากำลังดีเหมาะกับแบบเอาไว้ตัดทุกๆอย่างได้ดีน้ำกะทิมันโดยรวมให้คลุกทุกอย่างเข้ากันแล้วกินเป็นความมันกะทิที่ชอบถ้าได้ไม่กินหลังอาหารเผ็ดๆน่าจะดีมากๆตามนั้นค่ะกินขนมหวานเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินของคาวเลยแล้วค่ะเพราะว่าร้านข้าวต้มรอหนูอยู่อยากกินมาก และร้านอาหารค่ำวันนี้ค่ะบิมจะขอมากินข้าวต้มแล้วกันทุกคนค่ะข้าวต้มปักนังเป็นข้าวต้มที่มีอายุตำนานกว่า60ปีค่ะเขาบอกว่าเป็นแบบร้านดั้งเดิมของพิษณุโลกเลยแล้วคนก็ส่งมาเยอะแล้วมันบิมเข้าไปดูในรูปใช่ป่ะมันน่ากินจริงอ่ะก็เลยนี่แหละมาฝากท้องไว้ที่นี่ค่ะซึ่งทุกคนนะมีเมนูหนึ่งที่เขาแบบบอกเลยต้องกินก็คือตัวปลาเกี๊ยมฉ่ายต้มเค็มเพราะคนบอกว่าต้องอมัสก็เลยเนี่ยสั่งไปละแล้วเดี๋ยวมาดูค่ะว่าในร้านมีเมนูอื่นอีกไหมตอนนี้เข้าไปนั่งในร้านกันจ้า มาค่ะขอชิมเมนูแรกคือปลาช่อนเกี๊ยมฉ่ายต้มเค็มเป็นเมนูที่ทุกคนบอกว่าอยากให้ได้ลองเพราะอร่อยจริงๆหนูก็เลยแบบตายละหนูเป็นสายเกี๊ยมฉ่ายด้วยผักกาดดองคือที่รักที่กรุงเทพหาเมนูนี้ค่อนข้างยากค่ะมาชิม ผักกาดดองเป็นเค็มค่ะแล้วก็หนัวตรงเมื่อกี้วิวเอาตัวข้างในเนาะตัวใจอ่ะมันก็เลยกรอบทุกคนอร่อยอร่อยเลยเพราะว่าเป็นคนกินเค็มไงก็รู้สึกว่านี้มันใช่ถูกต้องเป็นต้มผักกาดดองที่ถูกแล้วซุปเขาอะค่ะแม้เขาจะใช้คำว่าต้มแต่มันไม่ได้มาเป็นซุปทุกคนมันมาเป็นเหมือนกับแบบคือเขาต้มไว้ในหม้อเนาะแล้วเวลาเราสั่งอะก็ตักขึ้นมาใส่จานฟีลลิ่งจับฉ่าย แล้วก็จะมีน้ำคลุกคลิกอะขอชิมตัวน้ำเขาหน่อย น้ำเขาเป็น feel น้ำแบบคล้ายๆซุปนิดหนึ่งแต่เป็นรสผักกาดดองยังชัดอยู่มีความเปรี้ยวมีความเค็มอร่อยมาค่ะขอชิมเนื้อปลาช่อนคือเหมือนเขาเอาปลาช่อนไปทอดก่อนเนาะค่อยใส่ไปต้มค่ะทุกคนซิมละเด้อ คืออ่ะพอเขาไปทอดไปแล้วเนาะตรงผิวปลาก็จะมีความแบบผิวปลาที่ถูกทอดอะค่ะมันจะไม่ได้ฟุบนะเพราะมันน้ำซุปคงถูกซับน้ำผักกาดดองเข้าไปละแต่มันก็จะมีความแบบผิวกรอบๆหน่อยๆแล้วข้างในก็เป็นเนื้อนุ่มๆซุยๆของปลาช่อนทีนี้เนี่ยบิมรู้สึกว่าความอร่อยสำหรับบิมคือว่าการที่เนื้อปลาช่อนมันซับน้ำตัวผักดองเข้าไปพอกินแล้วอ่ะเพราะเนื้อมันเป็นเนื้อซุยๆละเอียดละเอียดใช่ไหมมันก็เลยมีความแบบเค็มเปรี้ยวอยู่ข้างในเนื้อนิดนึงอร่อยทั้งหมดจานนี้คือกินกับข้าวต้มถูกต้องเพราะมันเค็มและ กินกับข้าวคือพอดีชอบค่ะและไม่คาวเลยแม้แต่นิดเดียวนะเพราะว่าบางทีเวลาเรากินเนื้อปลาข้างนอกเนาะเราก็จะค่อนข้างกลัวคาวใช่ป่ะแต่ในนี้ไม่คาวเลยอร่อยมากสั่งได้ชอบต่อจากข้าวต้มสั่งหมูสับเกี๊ยมบ๊วยมาค่ะ หมูสับอ่ะ <laughs> เขาปั้นอย่างนี้เลยอ่ะเพราะมันยังเห็นแบบ texture การปั้นเป็นมืออยู่เลยปั้นจริงเพราะว่าเมื่อกี้แอบไปดูตรงครัวมาก็คืออาม่ากำลังผัด ถือว่าเปิดมานานที่แท้ ชิม มาเมาอยู่ตื่นอันนี้คือใช่เปรี้ยวแบบเปรี้ยวอ่ะไม่ใช่เปรี้ยวนะมันเปรี้ยวแล้วแล้วก็เค็มรสอย่างนี้เลยอ่ะ รสแรงมากๆค่ะชอบส่วนหมูสับนะคะเป็นหมูแนวหมูผอมๆไม่ได้ติดมันมากแต่ก็ได้ก็ปั้นก้อนนะทุกคนแต่แดงคือนั่นแหละรสชาติที่มันปรี๊ดที่สุดเหมาะสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวค่ะสะใจตื่นแน่นอนต่อมาผัดผักซึ่งผักเนี่ยบิมชอบมากเลยเขาแบบจะทำเป็นตู้เนาะเอาผักสดมาวางให้เลือกชนิดเลยซึ่งก็เป็นเลือกหน้าตู้จริงๆเขาแนะนำเป็นผักบุ้งกะปิหรือไม่ก็ดอกขจรมันก็เลยสั่งดอกขจรมาเขาบอกเป็นดอกขจรปลาไส้ตันไหมก็ได้แต่เมื่อกี้แอบเห็นเป็นร้านเป็นดอกขจรปลาสลิดเล็งไว้แล้วรอบหน้าอันนี้กินดอกขจรไส้ตันก่อน คนแนะนำร้านนี้นี่มัน ถูกต้องอ่ะขอเมาท์นิดนึงคือก่อนมาพิษณุโลกเนาะหลายคนก็จะบอกว่าอาหารพิษณุโลกหวานพี่มันทำใจเดี๋ยวนี้ก่อนไปฉันก็โอเคฉันทำใจฉันรับได้ถ้ามันแบบหวานแบบเมนูอาหารหวานอะไม่ใช่แบบเมนูอาหารแล้วยังติดหวานต่อน่าจะยากนิดนึงแต่อันนี้คือเป็นแบบทำใจได้พร้อมเรียนรู้วัฒนธรรมไงก็มากินปรากฏว่าเนี่ยร้านนี้เนี่ยเข้มอยู่เข้มอีกเข้มต่อทุกคนผัดผักเขาก็คือ เข้มรสจัดแล้วก็หอมพริกมากๆอร่อยแล้วดอกขจรคือสดจริงๆอ่ะคือดูหน้าตู้มันก็เห็นว่าความสดใช่ไหมแต่ผัดมารู้เลยว่าแบบดอกมันยังมีความตึงๆอ่ะผัดแล้วมันมี texture ความกรอบของผักนิดนึงอร่อยแล้วก็แบบมีความหอมพริกเนาะพริกเขาเหมือนพริกทุบด้วยอ่ะพริกสดทุบหอมอร่อยค่ะขอกินกับปลาไส้ตันปลาไส้ตันก็เป็นปลาอย่างนี้ ไส้ตันกรอบตั้งแต่หัวจรดหางกรอบมากและเค็ม ต้องกินกับข้าวต้มเท่านั้นเอาจริงๆร้านนี้กับข้าวคือแบบเป็นรสชาติที่ควรมีข้าวต้มไม่ข้าวสวยค่ะและข้าวต้มอร่อยมากอร่อยแบบกรุงเทพเนาะหลายร้านมันชอบเป็นข้าวแบบข้าวต้มแล้วไม่แตกทุกคนออกมาข้าวเป็นเม็ดๆอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือมันเป็นข้าวต้มเม็ดอ้วนที่แตกอ่ะแล้วมันนุ่มอ่ะอร่อยมากต้มดีมากแล้วมันมีความหนืดหน่อยๆของน้ำข้าวต้มด้วยข้าวต้มดีมากดีมากอร่อยแล้วเมื่อกี้บิวก็สั่งข้าวสวยมาข้าวสวยก็อร่อยทุกคนคือต้องยอมรับก่อนว่าร้านข้าวต้มเนาะหลายร้านข้าวสวยมันก็จะแข็งๆแต่ร้านนี้คือข้าวสวยก็ยังนิ่มก็เลยคิดว่าเฮ้ยข้าวเขาดีจริงๆอ่ะมันเลยทำให้กินกับอะไรก็อร่อยควรค่าแก่การมาตำที่แท้ขอบคุณที่แนะนำค่ะ และจานสุดท้ายค่ะอยากกินหอยลายซึ่งปกติเมนูชอบเป็นหอยลายผัดพริกเผาใช่ไหมแต่เบียร์ไม่ชอบแต่ร้านเนี้ยเขามีหอยลายผัดเต้าเจี้ยว มา ชิง หอยสดใช้ได้โอ้แต่บางตัวแอบมีทรายหน่อยๆอ่ะตัดคะแนนนิดนึงเพราะว่าน้องแอบมีทรายตรงก้นค่ะแต่ถามว่าซอสผัดมาดีไหมดีมากเพราะว่าผัดมาหอมพริกและเนื้อหอยลายก็นุ่มถ้าเค็มเธอต้องหลงรักร้านนี้ถึงขอเรียกว่าทำเค็มถึงทุกจาน กินนะข้าวต้มคือมันถูกต้องอ่ะไม่งั้นกินข้าวต้มก็จืดป่ะ อย่างนี้กินข้าวต้มอร่อยค่ะ รักขอบคุณอาม่าที่ทำให้กินด้วยค่ะเพราะอาม่าทำเองทุกจานทุกคนเวลามีออเดอร์อาม่าจะเดินเข้าไปแล้วผัด ทำทำทำอยู่คนเดียวอร่อยมาก และนี่ก็คือรวมร้านอร่อยที่พิษณุโลกค่ะทุกคน ก็ถือว่าเป็นวันครึ่งเนาะที่อร่อยมากๆ ขอบคุณชาวพิษณุโลกทุกคนที่แนะนำร้านนะ เพราะว่าก่อนมาคือศูนย์เพราะไม่เคยมา blank มากๆ แต่ว่าลูกเพจทุกคนช่วยเหลือชีวิตไว้ขอบคุณค่ะ อร่อยทุกร้านที่แนะนำทุกคนรู้จริตการกินมากก็ขอบคุณมากๆ แล้วถ้าเกิดใครมาเที่ยวพิษณุโลกช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะก็มากินตามกันได้ค่ะแต่วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทุกคนเมื่อกี้เช็คบิลราคาตกใจอยู่ ให้เดาอ่ะทุกคนเห็นแล้วนี่หว่าลืมไป <laughs> มันขึ้นไปให้แล้ว ทั้งหมดเมื่อกี้500 บาททุกคน ราคาตกใจมากเพราะว่ากรุงเทพหาราคานี้ไม่ได้ไงพอได้กินอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าต่างจังหวัดนี่มันดีตรงนี้แหละ ราคาอาหารถูกกรุงเทพนี่มันแบบแพงมากจริงๆ อร่อยค่ะถูกและดี มีในโลกที่พิษณุโลกค่ะ มาตามกันได้